สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับผม นะครับมื้อนี้ มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับจะพาพี่น้อง เยี่ยมชม บริเวณ สวนหลังบ้านนะครับหลังบ้านแน่หน้าบ้านแน่นะครับ จะให้พาพี่น้องไปเบิ่งพืชผักที่ปลูกไว้นะครับว่ามีหยังซะแน่นะครับ เพราะว่าก็ เคยเฮ็ดคลิป สวนหลังบ้านนะครับสวนหน้าบ้านนี่ก็เคยเฮ็ดอยู่นะครับแต่ว่าก็ โดนแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะมาอัปเดตพืชผักผลไม้ที่ปลูกไว้อยู่ บริเวณหลังบ้านนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ต้นปาล์มนะครับผม เมื่อกี้ผมเคยบอกว่าปาล์มต้นนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ดูไบ นะครับก็คือ ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ มีแต่ต้นมีแต่ใบนะครับบ่มีหมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแล้วนะครับจากสายพันธุ์ดูไบเป็นสายพันธุ์เบิ่งหมากแล้ว ดูหมากได้นะครับผม ตอนนี้มีหมากเกิดขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ปาล์มต้นนี้นะครับเป็นต้นที่เกิดจากเอาเม็ดเขามา ก็คือผมเก็บเม็ด จากต้นคือเม็ดที่สุกแล้วนะครับมันหล่นอยู่แถว หลังคือหลังบ้านอีกข้างนึงนะครับผมเก็บเขามาไว้ แล้วก็เอาทิ้งไว้นะครับโดยที่บ่ได้คิดว่าจะปลูกจะอีหยังนะครับ ก็คือเอาว่างไว้เลยนะครับเอา วานทิ้งไว้ เกิดเองนะครับเกิดแล้วก็เลยจงไว้นะครับเกิดหลายต้นนะครับแต่ว่าผมก็ถอนดอกบางต้น แล้วก็เหลือตัวนี้ไว้นะครับก็ทดลองเบิ่งว่ามันจะมีหมากบ่นะครับ ปรากฏว่า มาถึงปีนี้นะครับออกหมากออกหยังหลายนะครับผมออกหลายทลายนะครับผม นี่ตรงนี้ก็หมากกำลังใหญ่นะครับผม อันนี้ก็กำลังเป็นดอกนะครับ อันนี้ก็อีกทลายหนึ่งครับผม อันนี้ก็คือกันครับผม อันนี้ก็เป็นดอกนะครับ กำลังจะเป็นหมากน้อยนะครับอันนี้ก็หมากเริ่มใหญ่แล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นหมากนะครับผม อันนี้ก็มันทลายใหญ่นะครับผม อันนี้ก็เป็นดอกนะครับ อันนี้ก็หมากนะครับ กับตัวนี้ข้างในก็มีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นหมากหลายนะครับเป็นหมากอ้อมต้นนะครับตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะบ่มีหมากนะครับ เพราะว่าเคยเห็นเพิ่นบอกว่าพันธุ์ปาล์มนี่ก็ต้องซื้อ จากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับเพราะว่าเพิ่นจะยืนยันการันตีว่าเป็น ปาล์มต้นตัวเมียนะครับสามารถที่จะออกผลได้นะครับบ่ถือปาล์มตัวผู้ แต่ผมมาเบิ่งแล้วนะครับผมว่า บ่น่าจะเกี่ยวกัน <laughs> ตามความคิดผมนะครับก็คือ ขอเพียงแต่ว่าปลูกแล้วดูแลได้ปุ๋ยได้น้ำนะครับมันก็จะออกมาออกผลครับโดยเฉพาะต้นนี้ผมบ่ได้ปลูกเพื่อจะหวังผลอีหยังนะครับก็คือ เห็นมันเกิดก็เลยปล่อยไว้เห็นต้นมันงามก็เลยปล่อยไว้บางต้นนะครับบางต้นก็ลกออกแต่ว่าต้นนี้เหลือไว้นะครับผมก็บ่คิดว่ามันจะออกมาออกผล ก็แค่ปลูกไว้เป็นถือว่าเป็นไม้ประดับซื่อนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นบริเวณหลังบ้านนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับตรงที่ล้างถ้วยล้างชาม นะครับน้ำจากล้างถ้วยล้างชามก็จะไหลมานะครับ ผมก็เลยคิดว่าสงสัยจะได้น้ำดี แล้วปุ๋ยนี่รับรองว่าผมบ่ได้ใส่นะครับ ปุ๋ยคือบ่ได้สนใจใส่เลยแต่ว่าจะได้น้ำดีนะครับ ก็เลยออกหมากนะครับ ผมก็แสดงว่า บ่จำเป็นว่าต้องไปหาซื้อสายพันธุ์ที่เพิ่นยืนยันว่าเป็นตัวเมียนะครับขอเพียงแต่ว่าเราปลูกแล้วเราดูแล ใส่น้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ผมว่ามันก็ออกนะครับ คือผม เบิ่งต้นนี้เป็นตัวอย่างนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ย นะครับ แต่ว่าได้น้ำดีนะครับ ถึงเวลาก็ออกหมากนะครับ ออกหลายเลยครับผม ครับ ออกหลายออกอ้อมต้นเลยนะครับ ผม ก็ถือว่างามอยู่ครับ นี่คือต้นปาล์มที่เคยว่าเป็นสายพันธุ์ดูไบ แต่ว่าตอนนี้เป็นสายพันธุ์เบิงหมากแล้วครับผม เป็นดูหมากแล้ว จากดูไบกลายเป็นดูหมาก <laughs> เอานะครับ นี่คือต้นปาล์มครับผม ต่อกันในต้นกะเพรานะครับต้นนี้ก็เป็นกะเพราที่ จากปีก่อนๆแล้วนะครับ ผม แต่ว่าก็ยังคงมี ใบมีหยังให้ได้เก็บ ไปใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับ ผมนี่คือต้นกะเพราครับ แล้วก็มีต้นน้อยๆอยู่นะครับ เกิดใหม่ ตัวนี้นะครับ ผม ก็เกิดเองมันก็หล่นจากต้นใหญ่นะครับ มาก็เกิดกับพ่อได้เก็บกินนะครับ ผม แล้วก็มีพริกนะครับ พริกอันนี้น่าจะเป็นแถวบ้านผมเอิ้นพริกพลาสติก ภาษาตลาดภาษากลางเพิ่นว่าจั่งใดนะครับบ่มั่นใจ อันนี้ก็เกิดเองครับ ก็คือ กินแล้วก็มันหล่นอาจจะใส่ตำใส่ส้มตำนะครับ แล้วก็เอามา เทบริเวณนี้หรือว่าไหลมา เมล็ดหรือว่าเม็ดของพริกไหลมาแล้วก็เกิดเองนะครับ เพราะว่าได้ความชุ่มชื้นจากน้ำเกิดเองก็กำลังออกหมากนะครับ ผมนี่ เป็นหมากอยู่นะครับ ผม หมากงามอยู่นี่ ครับ แล้วก็มีต้นมะเขือเครือ หรือภาษากลางเอิ้นมะเขือเทศนะครับ อันนี้ก็ คิดว่าอีกบ่โดนบ่นานนะครับ ก็คงจะได้ ผลผลิตนะครับ ผม เดี๋ยวชมไปเลยครับ นี่เป็นต้นประดู่นะครับ ที่ผมเอามาเพาะแล้วก็บ่ได้ไปปลูกนะก็เลยทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ กลายเป็นต้นใหญ่แล้วนะครับ ผม แล้วก็มีมะม่วงนะครับช่วงนี้กำลังจะเริ่มเติบโตกำลังหมากใหญ่นะครับ อาจจะออกซ่าออกลาเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าผลผลิตก็พอได้อยู่นะครับ ก็บ่ถือว่าดกปีนี้นะครับพันธุ์งามเมืองยานะครับ ผม นี่ ยังหมากน้อยอยู่นะครับ อีกต้นนึงนะครับ ผม ก็สายพันธุ์งามเมืองยาคือกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าหมากน้อยอยู่นะครับกำลัง เจริญเติบโตกำลังใหญ่นะครับ หมากนี่ผมเคยได้สูงสุดนะครับของผลผลิตของพันธุ์นี้นะครับ โลครึ่งนะครับ 1.5 กิโล 1,500 กรัมนะครับ แต่ว่าก็หลักๆแล้วก็คือลูกละประมาณโลนะครับผม ก็ปีนี้ก็บ่ถือว่าดกนะครับก็แต่ว่าก็ บ่ถือว่าขี้ร้ายนะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ ก็มีหลายต้นนะครับงามบางอย่างนี่อยู่ในบ้านนี่มีประมาณ5ต้นนะครับผม แล้วก็มีเพชรบรรลาดต้นหนึ่งแล้วก็มีน้ำดอกไม้ต้นหนึ่ง พอได้กินนะครับปลูกไว้พอได้อยู่ได้กิน นี่มานี่กำลังงามนะครับ กำลังงามนะครับผม กำลังพอกินส้มได้นะครับ ก็หลายอยู่นะครับผม ข้างบนก็มีนะครับผม หมากหนึ่งให้เบิ่งอยู่ไกลๆนะครับ นี่ครับผม กำลังหมากแง่นะครับ มะม่วงปีนี้ก็ บ่ถือว่าดกแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ อีกต้นนะครับสายพันธุ์น้ำดอกไม้ ปีนี้บ่รู้ว่าเป็นหยังนะครับ บ่ค่อยจับหมากหลายนะครับ เป็นดอกก็เป็นดอกซ่านะครับแล้วก็บ่ค่อยจับหมากหลาย นะครับผม แต่ว่าปีที่แล้วนี่ดกคักนะครับปีนี้ก็บ่ถือว่าดกนะครับก็พอได้อยู่ได้กินครับผม ตรงนี้เป็นต้นชะอมนะครับ หรือภาษาบ้านผมเอิ้นว่าต้นผักขานะครับ เอาไปแต่ลวกกินกับป่นกับแจ่วหรือว่าแกงใส่หน่อไม้นี่แซ่บคักนะครับผม ครับมีอยู่ต้นหนึ่งครับแต่ว่า มันเป็นต้นใหญ่นะครับผมก็ตัดให้ลงคือตัดให้สั้นตัดให้เตี้ยนะเพื่อที่จะเก็บได้ง่าย หน้าฝนนี่ออก ยอดหลายนะครับผม ตรงที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับที่เครือหลายๆนี่ครับเป็น เครือกระทกรกนะครับยังบ่ทันได้ผลผลิตนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าอีหยังคือกระทกรกนะครับ ภาษากลางเอิ้นว่าเสาวรสนะครับต้นเสาวรสหรือว่าเครือเสาวรสนะครับ ปลูกจากปีที่แล้วนะครับ ยังบ่ได้ผลผลิตนะครับแต่ว่าคิดว่าปีนี้น่าจะได้ผลผลิตนะครับเดี๋ยวจะหา ไม้มาเฮ็ด ให้มันเท้าเครือขึ้นเฮ็ดข้างให้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเครือมันเรื่อยๆขึ้นไป แล้วก็จะออกมาออกผลให้อยู่ได้กินนะครับผม หลายนะครับกระทกรก ยอดก็สามารถเก็บกินได้นะครับผม เนี่ย ยอดอ่อนนะครับสามารถที่จะเก็บไปลวกกินกับป่นกับแจ่วได้นะครับแซ่บคือกันนะครับผม นอกจากจะ อาศัยกินหมากแล้วนะครับยอดอ่อน ก็ เก็บไปลวกกินกับป่นกับแจ่วได้นะครับเป็นผักนะครับผม ต้นตะไคร้นะครับกำลังแตกกอนะครับกำลังงาม นะครับ กำลังแตกกอมันกำลังงามนะครับผม แล้วก็อีกกอหนึ่งทั้งพีนะครับ ปลูกใหม่ ก็กำลังจะแตกกอนะครับผมนี่กำลังแตกยอดขึ้นมา กับปลูกอย่างเล็กอย่างน้อยนะครับพอได้อยู่ได้กินครับผม ตรงที่อยู่ในกระถางนี่นะครับ เป็น มะเขือนะครับ หรือว่าบักเขือ <laughs> บ้านผมเอิ้นมีคำนำหน้าว่าบักว่าซั่นนะครับ หรือว่าหลายคนเอิ้นหมากนะครับ เอา เป็นสุภาพแน่หมากเขือนะครับ อันนี้เป็น มะเขือคืนนะครับ แต่ว่ากรอบแซ่บนะครับมะเขือคืนแต่บ่คืน ผมก็งงคือกันนะครับ ผมกลับไปบ้านแม่เพิ่นเอาเก็บมาให้กิน เพิ่นบอกว่าเป็นมะเขือคืน แต่รสชาติเนี่ยบ่คืนนะครับบ่ขม แล้วก็ กรอบน้ำนะครับ ผมก็เลยติดใจ ผมก็เลยเอา หมากแก่มานะครับหมากที่มันสุกแล้วนะครับสีเหลืองๆเอามาแล้วก็เอาพันธุ์ไปหว่านไว้ ปลูกใส่กระถางไว้หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องที่ผมปลูกพันธุ์ไว้นะครับ ผมหม่องที่ผมเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้ พอแต่ต้นใหญ่จักหน่อยนึงผมก็เลยถอนมาปลูกหลังบ้านนะครับ ในกระถางหลังบ้านนี่ กระถางละ2ต้นนะครับ การปลูกหลายกว่านี้ก็ จะแน่นนะครับ เพราะว่าเวลามันใหญ่มากก็จะเบียดกัน กระถางละ2ต้น3ต้นแน่นะครับ ผม ก็ใส่หลายกระถางอยู่นะครับ ผมนี่กระถางนึงนะครับ แล้วก็ใส่ต้น น้อยๆสีไว้นะครับ ก็พอได้ให้มันใหญ่ได้เก็บอยู่เก็บกินนะครับ ส่วนที่พี่น้องเห็นในกระถางนี่นะครับ นี่กำลังเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่นะครับ ผม นี่ เป็นเบี้ยน้อยอยู่นี่ครับ ผม อันนี้บอกเลยว่าเป็นเบี้ยของ เมล็ดพันธุ์มะละกอนะครับ หรือว่าหมากฮุงนะครับ หมากฮุงต้นนี้นะครับ นี่คือต้นใหญ่นะครับ ผมซึ่งมากะได้กินมา 2-3 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็ออกมาออกผลอยู่นะครับ แต่ว่ากะมันกำลังจะสุดยอดนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ กับปีต่อไปก็คงจะ น่าจะ เบิดยอดเบิดหยังแล้วก็อาจจะตายไปนะครับ แต่ว่านี่เป็นหมากสุกที่บ่ได้ต่อยลงมาบ่ได้เก็บลงมากินนะครับ มันหล่นลงมานะครับเพิ่นหล่นลงมาก็เกิดในกระถาง ก็ถือโอกาส เป็นพอไปในตัวเลยนะครับ ก็จะเอาเวลามันใหญ่ก็จะถอนไปปลูกนะเพราะว่า บอกเลยว่าต้นนี้นะครับ ที่กำลังเกิดอยู่นี่เป็น พันธุ์ที่ตำแซบนะครับ กรอบดี หมากกรอบกรอบนะครับตำแซบนะครับ แล้วก็ นอกจากตำแซบแล้วเวลาสุกก็กินแซบนะครับ ผม เดี๋ยวให้ไปเบิ่ง กระถางต่อไปครับ นี่กระถางหนึ่งนะครับ มะเขือคืนด้วยกันนะครับ ข้างนี้ก็มีครับผม ประมาณ5กระถางนะครับ กำลังงาม ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวว่างจากเวียกจากงานจะหาปุ๋ยมาใส่นะครับผม ตัวนี้เป็นต้น ลูกท้อนะครับ พันธุ์ใหญ่นะครับ หมาก ยาวๆหมากลี่ๆนะครับผม หมากใหญ่นะครับอายุประมาณจัก2 ปีแล้วนะครับ คิดว่าอีกประมาณจัก ปี2 ปีคงจะเกิดหมากเกิดผลนะครับคงจะออกมาออกผลให้ได้อยู่ได้กิน อันนี้ต้น ปาล์มอีกต้นหนึ่งนะครับที่เกิดเอง ก็จะจ้วงไว้นะครับ จ้วงไว้เป็นไม้ประดับนะครับผม ส่วนนี้เป็นอินทผลัมนะครับที่ลูกน้อง สันจำอยู่แถวบ้านนะครับผม ปัดนะครับคือ เอามาไว้ในบ้านนะครับเพิ่นก็มากัดลงนะครับตามจริงก็คือจะสูงเกือบท่วมหัวผมแล้วนะครับแต่ว่าถือทำลายถือมากัดถือมาเล่นมาฟัดมาเวียง ก็เลยเหลือซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวดูแลรักษา กันใหม่นะครับ ยอดกำลังแตกขึ้นใหม่ครับผม ครับผมที่เห็นอีกนี่ครับนี่กำลังใบงามๆนะครับกำลังอ่อนๆกำลัง พอกินกับเมี่ยงปลาเผานะครับเอาไปห่อปลาเผา เอาไปห่อกุ้งเผาก็ได้นะครับผม อันนี้คือใบผักอีเลิศนะครับภาษาบ้านผมเอิ้น ใบคุณเลิศ <laughs> หรือภาษากลางเอิ้นว่าใบชะพูนะครับ ถือฝนนะครับฝนตกมารอบที่แล้วนะครับตก แห้งตกหนักอยู่นะครับน้ำไหลทาง ก็กำลังแตกใบกำลังงามนะครับผมเนี่ย ใบชะพูนะครับฝั่งนี้แห้งหลายครับผม อันนี้อยู่ไปกินนะครับ ผมมักเอาไปกินกับ ปลาเผานะครับเก็บยอดอ่อนๆงามๆเนี่ย ยอดที่ยังบ่ทันแก่คักนะมันจะแซ่บ แล้วก็ยอดแก่ก็บ่ค่อยมักนะครับผม มันก็แล้วแต่คนมักนะครับหรือว่าหลายคนว่า ยอดงาม เป็นตาเอาไปแกง เอาไปอ่อม ใส่หอยแท้ว่าซั่นนะครับหรือว่าโดยเฉพาะเอาไปใส่อ่อมน่องงัวนี่เข้ากันคักนะครับกับใบ ผักอีเลิศนะครับผม ก็หลายอยู่นะครับก็พอได้อยู่ได้กินครับผม ใบกำลังงามนะครับเพราะว่าถือฝน แตกยอดใหม่นะครับงามคักนะครับผม นี่มุมนี้ก็มีนะครับยอดกำลังงามครับผม เป็นผลผลิตที่ปลูกไว้นะครับบริเวณหลังบ้าน พอได้อยู่ได้กินนะครับผม เวลาเฮ็ดปลาเผาก็จะมาเก็บเอาตรงนี้นะครับ ไปห่อปลาเผา หรือว่าเอาไปใส่อ่อมน่องงัวก็แซ่บนะครับผมใส่อ่อมหอยก็แซ่บครับ นอกจากจะ มีใบชะพูอยู่บริเวณนี้นะครับผม ครับผมก็ยังปลูกอย่างอื่นนำก็คือดอกกระเจียวนะครับ ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ ปีนี้นะครับ ถ้าหากว่าเกิดดอกขึ้นมาก็จะถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ คือเว้นจุดนี้ผมปลูกไว้หลายนะประมาณจัก 30-40 ต้นนะครับ เพราะว่าเคยถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ว่า มันเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นต้นงามนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ต้นตายแล้ว นะครับก็รอฝนตกลงมา เกิดความชุ่มชื้นนะครับ ก็จะแตกหน่อขึ้นมา ผมก็บ่รู้กันว่า จะออกดอกให้ได้อยู่ได้กินบ่นะครับ แต่ว่าที่เนี่ยคือจะเกิดหน่อขึ้นมาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าออกดอกงามๆจะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ตรงนี้เป็นเงาของกล้วยหอมนะครับ ก็คือกล้วยหอมเครือใหญ่ที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งนะครับ แต่ว่า เครือหักก่อนที่จะแก่เต็มที่นะครับ มันก็บ่สมบูรณ์ปานใดก็เหลืออยู่ต้นเดียวนะครับ ตอนนี้ก็โงยลงมานะเพราะว่าขึ้นเงาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้นะครับนี่ เป็นตะปูมะซีนะครับ สามารถที่จะสับออกไปเพาะ เอาไปช่ำได้นะครับนี่ ขยายพันธุ์ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้หลายนะครับผม นี่กล้วยหอมครับผม เดี๋ยวผมจะ มาปาดเอาเสียมมาสับเอามีดมา ตัดเอานะครับ ตรงนี้ไปช่ำไว้นะครับ ฝนมากก็จะได้ปลูกนะครับผม ครับผมนี่คือแปลงที่ผม เพาะ พันธุ์มะเขือไว้นะครับ เป็นมะเขือคืนพันธุ์พลอยนะครับ มะเขือคืนแต่ว่ากรอบแล้วก็พลอยนะครับ พลอยก็คือกรอบนะครับพลอยภาษาอีสาน นะครับ อันนี้คือที่ผมเพาะไว้นะก็คือเอาเมล็ดมาหว่านไปตรงนี้นะครับ ก็ต้นขนาดนี้ก็พ่อไป นี่ต้นซ้ำนี้ซ้ำนี้นะครับ ต้นขนาดนี้พ่อเอาไปขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ คือเอาไปลงแปลงปลูกได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็รออีกจากระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ปลูกไปบางส่วนแล้วครับผม เบี้ยพันธุ์หลายนะครับ ครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ งามเมืองยาอีก 2-3 ต้นนะครับอยู่ข้างบ้านนะครับ ต้นหลังบ้านบ่ค่อยดกปานใดนะครับ แต่ว่า ต้นข้างบ้านนี่ค่อนข้างที่จะมากหลายอยู่นะครับผม อันนี้คือต้นที่อยู่ข้างบ้านนะครับผม มาก็ถือว่าหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆนะครับผม อันนี้คือต้นที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ หมากดกนะครับผม แต่ว่าต้นอยู่ บริเวณหลังบ้านนะครับปีนี้บ่ค่อยดกนะครับผม อันนี้ต้นที่อยู่ข้างบ้านที่ผมเคยเฮ็ดคลิปแหย่มดแดงนะครับ นี่ หมากดกนะครับผมหมากใหญ่หมากกำลังใหญ่นะครับ ก็สรุปแล้วคืออยู่ข้างบ้านปีนี้ดกนะครับแต่ว่าอยู่หลังบ้านบ่ค่อยดกปานใดนะครับผม อันนี้คือเป็นตัวอย่างบางตอนนะครับผมอันนี้สายพันธุ์งามเมืองยานะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็น เพชรบ้านลาดนะครับพันธุ์เพชรบ้านลาด มาก็ บ่ดกปานใดนะครับแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับผม สุกแซ่บนะครับเนี่ย ครับผมก็หลังจากที่พาพี่น้องนะครับไปเบิ่ง พืชผักผลไม้นะครับหลายชนิด นะครับตอนนี้ก็ถือว่าได้เวลาพ่อมอเจาะแล้วนะครับก็จะอำลาพาจากพี่น้องไปนะครับขอบคุณพี่น้อง สำหรับการเข้ามารับชมรายการจากช่องน้อยๆนะครับช่องนี้ ESAN BANPA STORY นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสุผู้สุคนฝากเป็นแรงใจให้กันและกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกๆการรับชมรับฟังนะครับ กำลังใจกันและกันนะครับช่วงนี้ตอบคลิปพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับผม ไปหาซาก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับแต่ว่าทีเนี่ยไปหาแน่นอนนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกๆกำลังใจนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีกันสุขสุขคน บ่เจ็บบ่จนเงินทองเตรียมถุงเตรียมทาไปแล้วสวัสดีครับ